กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ คลิปนี้เจ้ดวงมีข่าวมาอัปเดตสู่ฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะทางบอสบิ๊กเพิ่นกะได้โพสต์เดือดถึงใครบางคนพี่น้อง เพิ่นกะโพสต์ไว้แบบนี้เดี๋ยวเจ้ดวงสิอ่านสู่ฟังเด้อ อันนี้ก็เป็นในส่วนของล่าสุดที่ทางบอสโพสต์เพิ่นก็บอกว่าคิดดีๆเด้อฟังแต่คำคนจนหูเบาขาดสติ จนเสียมิตรภาพ เสียเพื่อน เสียพี่ เสียน้องเพิ่นว่า โลกใบนี้ถ้าบ่ตายจังใดก็ได้พ้อหน้ากันคือเก่าเด้อท่านเด้อว่าซั่นว่าพี่น้อง ก็เป็นในส่วนของโพสต์ไปในเชิงเตือนสติพี่น้อง บอกว่าให้คิดดีๆเด้อ อย่าสิไปฟังแต่คำคน จนหูเบา จนว่าขาดสติ จนว่าเสียมิตรภาพ เสียเพื่อน เสียหมู่ เสียพี่ เสียน้อง เพิ่นว่าโลกใบนี้ถ้าบ่ตายจังใดก็ได้พ้อหน้ากันคือเก่า เพิ่นว่าแบบนี้พี่น้อง นั่นล่ะ หลังจากนั้น เอฟ ซี เพิ่นกะงงไปตามๆกัน หมายความถึงใคร หรือหมายความถึงก่อนหน้านี้ที่มีข่าวดราม่ากันหรือเปล่านั่นล่ะพี่น้อง ทาง เอฟ ซี เพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์กัน เพิ่นก็บอกว่า แม่นอีหลีจ้า ถ้ายังบ่ตาย จังใดก็ได้เจอกันคือเก่า ทำดีต่อกันรักษามิตรภาพไว้ดีกว่าเพิ่นว่า ส่วนคอมเมนต์นี้เพิ่นก็บอกว่า หูเบาเป็นเหตุ คนพูดต่อใส่ไข่เติมสี ไม่ฟังเหตุผล หรือถามไถ่ ทั้งที่รู้จักกันดี ไม่ดูเจตนาคนพูดเพิ่นว่า ทำให้เข้าใจผิดกันได้ โลกมันกลมสักวันก็ต้องได้เจอกันคือเก่า มีโอกาสให้ซอยเหลือเกื้อกูลกัน สร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรูว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทาง เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ ท่านนี้ก็เลยว่า ดีทุกอย่างเสียอย่างเดียว เชื่อคนง่ายหูเบา แปลว่าคบ คบกันบ่รู้นิสัยเขาจริงๆ ถ้าคบกันจริงใจให้กัน ก็ต้องเข้าใจกัน ถามไถ่กัน คุยกันตรงๆ นี่อิหยังเขาเรียกคบกันไม่แบบจริงใจ เพราะฟังคนอื่นมากกว่าว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็บอกว่า ใช้สติในการรับฟัง ฟังหูไว้หูดีที่สุดว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า เรื่องแบบนี้ถ้าทำดีและทุ่มเทถึงที่สุดแล้ว เขาบ่เห็นค่าก็ปล่อยไป โอกาสควรมีให้คนที่อยากได้ โอกาสแค่นั้นว่าซั่นว่าพี่น้อง คนที่เป็นต้นเหตุที่เฮ็ดให้เขาผิดใจกัน มันคงสิกำลังหัวเราะเยาะเนาะว่าซั่นว่า ดีใจที่มันทำงานสำเร็จว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทาง เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ บางท่านก็บอกว่า ถ้าคนคนนั้นมีวุฒิภาวะมากพอ ต้องคิดและก็ไตร่ตรองก่อนเว้า ถ้าขาดการคิดและก็ไตร่ตรอง ไม่ถือว่ามีวุฒิความเป็นผู้นำ ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่าอันอยากให้ทั้งสองนี่ปรับความเข้าใจกันจ้า ก็คือเป็นคนดีจิตใจดีทั้งคู่อ้ายน้องฮักกันเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากให้ปรับความเข้าใจกันดีที่สุดเพิ่นว่าแบบนี้พี่น้องบางคอมเมนต์เพิ่นก็คิดเห็นแบบนี้พี่น้องเพิ่นก็บอกว่านั่นก็แปลว่าเวลาที่ผ่านมาเขาคบเราเขาไม่ได้จริงใจกับเราคบเพื่อหวังแค่ผลประโยชน์เพิ่นว่ารู้ไวดีกว่ารู้ช้าถ้าคบไปนานๆมันจะเสียเวลาและความรู้สึกว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดเนาะในเรื่องนี้จากที่โพสต์ของทางบอสบิ๊กพี่น้องคิดเห็นกันจังใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่เจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า